สวัสดีครับ ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถบังคับนะมีรถถังกับรถบิ๊กฟุตของเรานะครับ วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะฮะมีเรื่องแปลกมาให้ชมนะครับ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลของเจ้าตัวบิ๊กฟุตคันเล็กของเรา แล้วก็นี่ก็เป็นรีโมทคอนโทรลของตัวรถถังนะครับ มาดูว่าวันนี้มันมีอะไรแปลกสงสัยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลย ตัวนี้เป็นรีโมทของตัวรถถังนะครับ แต่มันสามารถ control ได้ทั้งสองคัน ในอันเดียวนะฮะรีโมทอันเดียวกดครั้งหนึ่งสามารถ control ได้สองคันเลยนะครับไม่เชื่อมาลองดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเดินหน้านะครับอ้าวไปแล้วกดเดินหน้ารถถังไปข้างหน้า ส่วนรถบิ๊กฟุตของเราเดินถอยหลังนะครับอ้าวไปแล้วอื้อหือเป็นอะไรที่ Amazing อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลของเจ้าตัว Bigfoot แต่ไม่สามารถ control ได้นะฮะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับรถถังของเราอ่ะเดี๋ยวผมจะหันหน้ารถถังไปข้างหน้า แล้วก็หันท้ายไอตัวบิ๊กฟุตของเราไปทางเดียวกันอ่าไปวิ่งไปทางเดียวกันแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น กลับมากลับมาแปลกมากนะฮะไปเลยรถถังนะฮะกดลองกด ลองกดเลี้ยว กดเลี้ยวไปได้นะฮะ บังคับได้นะฮะ เดินหน้าอือันนี้ไม่มีเสียงนะฮะ เพราะผมตัดเสียงออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้มันกลับมามีเสียงเหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ